เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 น.ณ ห้องประชุมพีรสิทธิ์คำนวณศิลป์ วิทยาลัยการปกครองส่วนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีการประชุมโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นดิจิทัล โดยมีนายกเทศมนตรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุม ด้วยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์กรมหาชน ในฐานะหน่วยงานกลางในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กับการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารภาครัฐและการจัดทำบริการสาธารณะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน สพร.ได้เล็งเห็นความสำคัญของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ในการทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการบริหารงานและตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอดคล้องกับร่างแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ในการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีระบบบริหารและให้บริการประชาชน เพื่อช่วยลดขั้นตอนในการให้บริการและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน ดังนั้น สพร.จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมภายใต้ศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลภาครัฐ เพื่อสร้างการรับรู้สนับสนุนและส่งเสริมการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลในระดับหน่วยงานท้องถิ่น ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้ระบบบริหารงาน และให้บริการประชาชนสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2565 ในวันนี้ขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากนายกเทศมนตรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมากธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน